อ่านหนังสือ ทำความสะอาดบ้าน นิสัยเหล่านี้คือนิสัยประจำวันที่ดี แต่แบบไหนล่ะที่ดีที่สุดสำหรับเรา เพราะเวลาของคนเราในแต่ละวันมีอยู่อย่างจำกัด เราเลยคัดสรรนิสัยที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนให้ทุกคนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเหรียญรู้ หนึ่ง สร้างตารางเวลาอย่างชัดเจน ถ้าคุณเป็นคนที่ทุกๆเช้าตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้จะทำอะไรดีนะ เรามีวิธีแก้ค่ะ ตอนนี้เราอยากให้ทุกคนใช้เวลาประมาณ สิบ นาที กำหนดสิ่งที่จะทำในวันพรุ่งนี้ และในวันต่อๆไปอย่างชัดเจน วิธีนี้นะคะ จะช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ให้คุณจัดทำตารางเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงตอนที่คุณหลับไว้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นตอนหนึ่งทุ่ม เราจะเลิกใช้โซเชียลและอ่านหนังสือก่อนเข้านอนหนึ่งชั่วโมง เรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราเล่นโซเชียล ตอบแชทเพื่อนไปด้วย อ่านหนังสือไปด้วย ใจเราจะจดจ่ออยู่กับเรื่องที่คุยกับเพื่อน ทำให้อ่านหนังสือไม่เข้าใจค่ะ เพราะงั้นนะคะ การทำตารางเวลาประจำวันอย่างชัดเจน จะช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำได้ดีขึ้น สอง ทำความสะอาดบ้าน นี่คือนิสัยที่ควรทำทุกวัน ทุกคนคิดว่าถ้าโต๊ะที่คุณกำลังนั่ง หรือเตียงที่คุณกำลังนอนอยู่สกปรก คุณจะรู้สึกแย่ไหมคะ และจะดีกว่าไหมคะ ถ้าตอนนี้คุณลงมือเก็บกวาดสิ่งที่วางรกอยู่บนโต๊ะและบนเตียงให้เกลี้ยง เริ่มทำจากสิ่งที่ใกล้ตัวคุณก่อนเลยค่ะ อ่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราอยากจะบอกว่าการที่คุณได้ทำความสะอาดไป ก็คือการสะสมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ เก่งมากๆเลย ง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปทุกคนลองหยิบไม้กวาด หรือเครื่องดูดฝุ่นมาทำความสะอาดไประหว่างที่ดูคลิปของพวกเราได้นะคะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงอยากให้ทุกคนเริ่มทำความสะอาด เพราะการทำความสะอาดส่งผลต่อสมองของเราค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จ เราจะรู้สึกสดชื่น และภูมิใจที่ห้องของเราสะอาดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนนิสัยให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น คุณต้องเริ่มจากการทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆ ใกล้ตัวคุณก่อน ถ้าไม่เชื่อต้องพิสูจน์แล้วค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป สาม อ่านหนังสือทุกวัน นิสัยนี้ดีสำหรับพวกเรามากเลยนะคะ เพราะในหนังสือมีสิ่งดีๆมากมายกำลังรอคุณอยู่ ทุกคนลองคิดดูนะคะ ว่าบางคนกว่าจะเขียนหนังสือออกมาได้หนึ่งเล่ม เขาต้องสะสมประสบการณ์ของเขามาตั้งหลายปี และพวกเราอ่านหนังสือเพียงแค่เดือนเดียวก็ได้ประสบการณ์ของพวกเขาแล้ว โกงใช่ไหมคะ เราคิดว่าการอ่านหนังสือคือการเรียนรู้เทคนิคและประสบการณ์ของคนอื่น เพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตของเรา บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะเริ่มอ่านเรื่องไหนดีล่ะ เราแนะนำว่าให้เริ่มอ่านหนังสือจากเรื่องที่เราสนใจ หรือเรื่องที่เราสามารถนำมาแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สำหรับใครที่กำลังจะเริ่มอ่านหนังสือครั้งแรก สู้ๆนะคะ พอเรามีความรู้มากขึ้น เราจะมีความสุขและมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นไปด้วย เพราะงั้นหาเวลาว่างมาอ่านหนังสือด้วยนะคะ สี่ นิสัยการใช้เงินที่ดี จะดีมากนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นทำสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กๆ ทุกคนสังเกตได้เลยค่ะว่า โรงเรียนไม่ได้สอนเรื่องการเงินกับเรา ส่วนใหญ่คำที่เรามักได้ยินก็คือ ให้ประหยัดกันนะ แต่แค่นี้ยังไม่พอค่ะ เก็บเงินไว้อย่างเดียว สุดท้ายก็จะกลายเป็นเงินเฟ้อ ทำให้มูลค่าของมันน้อยลง เพราะงั้นสิ่งสำคัญสำหรับนิสัยการเงินที่ดี มีอยู่สองอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกคือการทำรายรับรายจ่าย ให้เราติดตามค่าใช้จ่ายของเราในแต่ละวันให้ดี ลดสิ่งที่ไม่จำเป็น ข้อสองนะคะสำคัญมากๆ คือการลงทุน ทุกคนนะคะควรมีความรู้เกี่ยวกับการเงินให้มากๆ เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับเรา เพราะโลกของเราเงินคือสิ่งที่สำคัญมากๆต่อการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นการมีนิสัยการเงินที่ดีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนต้องมีกันนะคะ ห้า การออกกำลังกาย การออกกำลังกายนะคะ ส่งผลหลายอย่างต่อร่างกายของเรามากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรง ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน ทำให้อารมณ์ดี และยังช่วยให้หลับสบายในตอนนอนอีกด้วย ประโยชน์มีเยอะเลยใช่ไหมคะ และสิ่งที่พวกเราสัมผัสได้ หลังจากที่ออกกำลังกายไปได้ระยะหนึ่ง คือหุ่นของเราจะดีขึ้นค่ะ พอคนรอบข้างสังเกตเห็น เขาก็จะชมเรา คำชมเหล่านี้แหละค่ะ ทำให้เรามีความสุข มีความมั่นใจ และเป็นกำลังใจให้เราทำต่อไป เพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มออกกำลังกายกันเลยค่ะ มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราแน่นอน หก การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่า นี่นับเป็นนิสัยด้วยเหรอ แต่เรามาฟังเหตุผลกันค่ะ การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ส่งผลดีต่อการใช้ชีวิตของเรามากเลยนะคะ เพราะจะทำให้วันนั้นทั้งวันคุณสดใส สีหน้าของคุณก็จะเป็นมิตรต่อผู้อื่นด้วยค่ะ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าในตอนที่เราหลับ สมองของเราจะเคลียร์ความคิดที่มันรกสมองออกไป และทำให้เรารู้สึกโล่งมากขึ้นในตอนเช้า ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเรานอนไม่พอ มันจะส่งผลต่อการทำงาน ทำให้ทั้งวันนั้นเรารู้สึกไม่สดชื่น ทำให้เรารู้สึกเครียดด้วยนะคะ การนอนหลับจึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เราควรกำหนดเวลานอนไว้อย่างสม่ำเสมอ อย่าโดนแสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์ก่อนนอนนะคะ ทำให้ติดเป็นนิสัย แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ เจ็ด นิสัยการดูแลตัวเอง ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งที่ทุกคนมองก่อนตัดสินใจคุยด้วย เพราะความประทับใจแรกเป็นสิ่งสำคัญ เราเลยต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำ ตัดผม ใส่เสื้อผ้าที่สุภาพและสะอาด เรื่องนี้นะคะไม่ได้ส่งผลต่อแค่การหาคู่ หรือการคบหาคนอื่นเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความน่าเชื่อถือในการทำงานอีกด้วยค่ะ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางบริษัทถึงสร้างยูนิฟอร์มมาให้พนักงานใส่ และนิสัยนี้ก็ยังมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เป็นนิสัยที่ทำให้เรารักและภูมิใจในตัวเองค่ะ ทุกคนควรจะรักและแคร์ตัวเองให้มากๆนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากให้ชีวิตของเราดีขึ้น ก็ต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองให้ดีในทุกๆวันค่ะ แปด พูดถึงเป้าหมายกับตัวเองทุกๆวัน เรื่องนี้สำคัญไม่แพ้ข้ออื่นเลยค่ะ ทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าคนที่ล้มเหลวคือคนที่คิดลบ และคิดว่าตัวเราเองทำไม่ได้หรอก มันเลยส่งผลให้เขาไม่ประสบความสำเร็จแบบที่เขาพูด เพราะแบบนี้แหละค่ะ เราอยากให้ทุกคนพูดกับตัวเองไว้ก่อนนอนเลยค่ะว่าเราทำได้ เราทำทุกอย่างได้แน่นอน คำเหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้เราทำสิ่งต่างๆ และมีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนปกติอีกด้วยค่ะ เพราะถ้าเราเชื่อมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแรงกล้าแล้ว เรามักจะทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นจริงได้นั่นเองค่ะ เก้า นิสัยจดจ่ออยู่กับการทำงาน นี่เป็นเทคนิคลับอย่างหนึ่งที่พวกเราคิดว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ นิสัยการทำงานแบบจดจ่อ หมายถึงการที่เราทำงานอย่างตั้งใจ โดยไม่โดนสิ่งรอบข้างรบกวนให้เสียสมาธิ เพื่อสร้างผลงานออกมาได้ดีที่สุด ลองคิดดูนะคะ ในยุคที่ทุกคนถูกสิ่งต่างๆรบกวนในตอนที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการเล่น ติ๊กต็อก การตอบแชทคุยกับเพื่อน ระหว่างที่ทำงาน สิ่งเหล่านี้จะรบกวนสมาธิ ทำให้เราทำงานได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรค่ะ เพราะฉะนั้นการฝึกนิสัยให้จดจ่ออยู่กับการทำงาน จึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เราเลยอยากแนะนำวิธีง่ายๆ ก็คือการกำหนดเวลาเล่นโซเชียลไว้อย่างชัดเจน เช่น ค่อยเล่นตอนเลิกงาน เพื่อตอนที่เราทำงานเราจะได้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานค่ะ สิบ ทำนิสัยเหล่านี้ให้สม่ำเสมอ นิสัยสำคัญนิสัยสุดท้ายที่เราอยากจะแนะนำก็คือความสม่ำเสมอนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เป็นการต่อสู้ของความอดทนและความสม่ำเสมอ คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าคุณทำนิสัยต่างๆแค่สองหรือสามวัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องฝึกที่จะยอมรับความเบื่อในบางเรื่อง และทำให้ติดเป็นนิสัย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้าคุณทำนิสัยเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่อง คุณก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ เรารับประกันได้เลย เราเข้าใจว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้ คือคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ถูกใช่ไหมคะ เพราะงั้นคุณต้องเห็นถึงความสำคัญของนิสัยเหล่านี้ และลงมือทำ พวกเราหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเริ่มทำนิสัยดีๆได้นะคะ ใครที่ได้ทำนิสัยเหล่านี้ไปบ้างแล้ว และรู้สึกว่านิสัยแบบนี้มันดีมาก คอมเมนต์มาแนะนำคนอื่นๆได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ